สบายดีทุกคนมือนี่ซิมารีวิวห้านอาหารบุฟเฟ่ยูนิวซีแลนด์ซือห้านว่าไซงอนคิเชน่นเป็นห้านบุฟเฟ่ของคนเวียดนามกระเจ้าไปเปิดรสชาติรับรองวาแซบค่ายคือบ้านเฮาอาหารบุฟเฟ่ราคาหัวละ30ดอลลาร์มีอาหารทะเลแบบจุกๆเลยมีปูมีกุ้งมีหอยเติมโบอัน้นสิ้นหมูสิ้นงัว และก็มีของหวานเป็นวุ้นมีวุ้นมีกันแล่มแล้วก็มีเครื่องดื่มรวมไปเบิดเต็มไปมดรวมทั้งอาหารที่ว่าปรุงซุกก็มีหลายอย่างให้เขาเลือกบวัวบสิเป็นเกี๊ยวเป็นข้าวพัดเป็นทอดไก่เนเื้อเค็ตไก่แล้วก็พวกบรรดาพักก็มีหลายช้อยให้เขาเลือกและอาหารกับู้ซึกว่าแซบสะอาดหลายลูกสิ้นก็มีหลายช้อยให้เขาเลือกบวัวบสิเป็นสิ้นงวัวสิ้นหมูลูกสิ้นไก่ และกะบพักกับพักสุดๆมือต่อมือเอเซียกินได้ฝรังกินดีห้านนี้แซ่บหลายห้านนี่นะอาหารกระสีประมาณนี้อาหารของห้านเพิินเป็นห้านประจำของคอยเลยสำหรับคุณ แล้วไก่บ้านเฮาคืออยากบุฟเฟ่บ้านเฮาและมันหากินยากก็พอแก้ไขกันไปได้หลายอย่างมีน้ำหวานเพือกแล้วก็เครื่องดื่มเป็นน้ำเปปซี่เซเว่นอัพเป็นน้ำซ้าเป็นอย่างละเมนฟรีรวมในเครื่องดื่มอาหารที่คอยตักมาจานทำอิดก็รวมยอดรวมมิรแล้วก็น้ำแจวก็มีประมาณเกือบฮอตซิปน้ำแจวให้เฮาเลือกน้ำซุปมีซีน้ำซุปให้เฮาเลือกหมอนึงเลือกได้สองน้ำซุปน้ำซุปที่คอยเลือกเป็นน้ำซุปไก่กับน้ำซุปต้มยำ อันนี้เป็นอาหารอาหารของฝรั่งมาก,กินตามสไตล์อาหารกระสีประมาณนี้ข้อเสียของอาหารที่ปรุงสุกแล้วสําหรับคนฝรั่งก็จะมากินอาหารห้อนอาหารค่อนข้างเย็นน้อยหนึ่งเรื่องรสชาติก็โอเคถือขันว่าแซบเลยแหละอาหารก็ได้นะแต่ข้อเสียก็มีแต่เย็นอย่างเดียวกินบ่จจำกัดเวลาเขาสามารถนั่งได้เท่าที่เขาต้องการนั่งเลยและมื้อนี้แมน ยูนิซีแลซี์เพิ่นปลดล็อกดาวน์ถึงเฟสหนึ่งห้านบุฟเฟ่ต์หาก็เปิดหลังจากโควิดเป็นมือทำอิตมือแรกคนค่อนข้างหลายเลยเต็มห้านตอนนี้ไฟเตาอยากเบิดแล้วค่อยได้ให้พน,นักงานมาเปลี่ยนเตาแก๊สใส่ให้ใหม่พอไฟมันเริ่มเบิดหน้ามันโบฟดประมาณนี้อาหารซีฟู้ดก็ได้ ค่อยกินไปแบบจุกๆไปเลยซองจานอาหารซีฟู้ดอิ่มจนหนึ่งบบได้เลยอาหารนะอาหารทะเลนะซองจานสดๆค่อยกินน้ำแก้วก็ถือว่าใส้ได้น้ำแจ้วตามสไตล์ของเวียดนามนะมันมีน้ำแจ้วทั่ว้วก็มีหลายน้ำแจ้วค่อยกับบะฮูกะสิเขาเอินมาเป็นน้ำแจ้วอย่างค่อยกระยิบแต่ละหน่อยผสมใส่กันคนค้นเข่ากันกับฮูซึกว่าแซบนี่หมอตอนเดือดเดือจุกๆ น้ำซุปก็รสชาติดีน้ำซุปกระดกษกะเจ้าปุ่ง,งกบไดาบโบมันน้ำลาบเป็นน้ำซุปไก่น้ำซุปอย่างน,นนะเขาปุุงมาเข้มขน้นแซ่บรสชาติม็นแซ่บคือบ้านเฮาเลยรสชาตินะเพราะหายากสําหรับคนณล้าวไก่บ้านและสําหรับผู้ใดที่ไก่บ้านคืนหอดอาหารบุฟเฟ่บอยู่ใสบอย้านอาหารชายงอนคิดเส้นบุฟเฟ่และมันตอบโจทย์หลายสําหรับคนไก่บ้าน สำหรับเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์แน้นนำให้พากกันจองโต๊ะไปก่อนคันบบจองโต๊ะไปแล้วเป็นโต๊ะเต็มสิบุมีบนนัง่งแต่ค่อยไปนี่มันค่อยไปไวไดนหนึหนงมันหากราซาลอกดาวมือถับอิดคนกับคนคาง,งหลายค่อยก็ได้จองโต๊ะไวสำหรับสองคนทวนอีกเท่อเนาะหัวหนึ่งสามิบดอนหัวหนึ่งสามิบดอนตกเป็นเงินบ้านเฮากับประมาณแสนแปดสิบพันกีบคุ้มคาหลายสำหรับอยู่ต่างประเทศ เจอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ซ่องแน่ยอเฮา่เ้อร์